มาทางนี้เลยจ้าน้องผีเสื้อเชิญนั่งตรงนี้เลยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ
อ้าว รีบเอาขนมและเครื่องดื่มแสนอร่อยมาเสิร์ฟได้แล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว ขนมเค้กสูตรพิเศษ และน้ำโซดาแสนสดชื่น
ลองชิมดูสิจ๊ะพี่เลือกแต่ของอร่อยอร่อยมาให้น้องเลยนะจ๊ะเนี่ย
อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> กินด้วยกันสิจ๊ะ
โอ้
อร่อยจัง
อร่อยสุดๆไปเลยนะเนี่ยงำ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 อ๋อเอาขนมกับโซดามาเติมอีกเร็วๆเอามาเยอะๆเลยนะเอามาให้หมดเลยเร็วๆ
โอ้มาแล้วครับโอ้เยอะเลย
ไงงำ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 โอ้ยอร่อยอร่อยโอ้ยนี่ก็อร่อยนู่นก็อร่อยโอ้ย อุ้ย
โอ๊ย เหม็นจังเลยอ่ะ
มันไม่ไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอายเอ้ยโอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วไปก่อนโอ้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  อาย
อืม
กินช้าๆก็ได้ครับฮีโร่พี่ข้าวไม่แย่งขนมกินหรอกรีบกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็สำลักขนมติดคอกันพอดีอ่ะ
<laughs> ไม่เข้าครับฮีโร่คงลืมตัวไปหน่อยนึงนะครับ ก็ขนมมันกรอบอร่อยจนฮีโร่ห้ามใจไม่ไหวเลยครับ แต่ว่าพี่ข้าวถึงฮีโร่จะกินเร็วอ่ะฮีโร่ก็เคี้ยวละเอียดนะครับ
หืมฮีโร่มั่นใจได้ไงครับว่ารีบเคี้ยวขนาดเนี้ยจะเคี้ยวละเอียดพี่ข้าว่านะฮีโร่อ่ะกินให้ช้าลงแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวให้นานมากขึ้นเนี่ยนะครับจะดีต่อระบบทางเดินอาหารของเรามากกว่านะ
เอ๊ะแต่ว่าตอนที่พี่ข้าวพูดถึงระบบทางเดินอาหารนะครับฮีโร่เกิดข้อสงสัยขึ้นมาทันทีเลยครับ
หืมสงสัยว่าอะไรครับ
ฮีโร่สงสัยว่าระบบทางเดินอาหารนะครับมีอวัยวะอะไรบ้าง
พี่ข้าว่าฮีโร่เนี่ยน่าจะพอรู้เรื่องระบบย่อยอาหารมาใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับระบบย่อยอาหารมีหน้าที่ย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กที่สุดเพื่อดูดซึมสารอาหารผ่านกระแสเลือดให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับฮีโร่ ร่างกายของเรานะครับมีการย่อยอาหารอยู่ 2 แบบนะครับแบบแรกคือการบดอาหารหรือย่อยอาหารเชิงกลนะครับคือการทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงด้วยการบดเคี้ยวแล้วก็การบีบตัวของทางเดินอาหารนะครับแต่ว่าก็ไม่ทำให้อาหารนี้มีขนาดเล็กลงที่สุดจนสามารถที่จะดูดซึมไปสู่เซลล์ของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารทั้งหมดเนี่ยต้องผ่านการย่อยแบบที่ 2 ก็คือการย่อยทางเคมีนะครับคือการทำปฏิกิริยาเคมีระหว่างอาหารกับน้ำโดยตรงทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงนะครับโดยอาศัยเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยเนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครับ
พอย่อยทางเคมีเสร็จเราก็จะได้สารโมเลกุลเล็กที่สุดจนสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับโดยอาหารที่ต้องผ่านการย่อยนะครับก็มีอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและก็ไขมันครับส่วนพวกเกลือแร่แล้วก็วิตามินเนี่ยส่วนใหญ่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงเลยล่ะครับ
แบบนี้แปลว่าอวัยวะด่านแรกของระบบทางเดินอาหารก็ต้องเป็นช่องปากแน่ๆเลยครับเพราะตอนที่เรากินอาหารเข้าไปอะครับฟันก็จะทำหน้าที่บดอาหารครับ
ถูกต้องแล้วนะครับในช่องปากของเราเนี่ยนะครับจะมีต่อมน้ำลายทำหน้าที่ผลิตน้ำลายนะครับมาคลุกเคล้ากับอาหารทำให้ง่ายต่อการกลืนแล้วก็เคลื่อนไปสู่ส่วนต่อไปนะครับแล้วในน้ำลายเนี่ยนะครับยังมีเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกแป้งอีกด้วยล่ะครับต่อจากปากแล้วฮีโร่คิดว่าส่วนต่อไปอวัยวะต่อไปคืออะไรครับ
น่าจะเป็นหลอดอาหารแล้วก็ไปกระเพาะอาหารมั้งครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับพออาหารเคลื่อนที่มายังกระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวก็จะเกิดการบีบตัวคลายตัวทำให้อาหารเนี่ยคลุกเคล้ากับน้ำย่อยที่ผลิตมาจากต่อมไร้ท่อนะครับและในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับสารอาหารจำพวกโปรตีนเนี่ยจะถูกย่อยมากที่สุดแล้วครับด้วยเอนไซม์เพปซินครับ
เอ๊ะ แล้วตอนนี้สารอาหารสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ยังครับพี่ข้าว
ยังครับอาหารเนี่ยจะต้องถูกย่อยต่ออีกนิดหนึ่งนะครับที่ลำไส้เล็กนะครับโดยในส่วนที่ลำไส้เล็กตอนต้นเนี่ยนะครับจะมีน้ำย่อยที่หลั่งมาจากตับอ่อนแล้วก็น้ำดีที่หลั่งมาจากตับเนี่ยมาช่วยน้ำย่อยในลำไส้เล็กนะครับณจุดนี้นะครับสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันเนี่ยจะถูกย่อยอย่างสมบูรณ์แล้วก็ถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กนี่แหละครับ
โอ้โหในที่สุดก็ย่อยได้เสร็จสมบูรณ์สักทีนะครับเนี่ย เอ๊ะแล้วลำไส้ใหญ่เหรอครับพี่ข้าวลืมลำไส้ใหญ่หรือเปล่า
ไม่ลืมครับไม่ลืมพี่ข้าวกำลังจะบอกอยู่นี่ไงว่าที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับไม่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามีการดูดซึมพวกน้ำเกลือแร่แล้วก็วิตามินเข้าสู่ระบบกระแสเลือดนะครับผ่านทางผนังของลำไส้ใหญ่นั่นเองส่วนพวกกากอาหารที่เหลือจากการย่อยนะครับก็จะถูกขับออกจากร่างกายผ่านทางทวารหนักซึ่งก็คืออุจจาระนั่นเองครับแบบนี้ก็เรียกได้ว่าครบจบกระบวนการย่อยอาหารแล้วล่ะครับ
มาเร็วมาเร็ว มาสนุกกับคำถามเรื่องระบบทางเดินอาหารกันเถอะ รู้กันไหมว่า อวัยวะไหนไม่ใช่อวัยวะในระบบทางเดินอาหาร ระหว่างกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก หรือว่าปอด ถูกต้องปอดนั่นเอง ปอดเป็นอวัยวะในระบบทางเดินหายใจ ปอดไม่สามารถช่วยย่อยอาหารได้ ส่วนกระเพาะกับลำไส้เล็กนั้นช่วยย่อยอาหารได้ มาช่วยกันคิดต่ออีกสักข้อนะ อวัยวะใดที่ผลิตน้ำย่อยขึ้นมาไม่ได้ จะเป็นตับอ่อน กระเพาะอาหารหรือลำไส้ใหญ่ใช่แล้ว อวัยวะที่ผลิตน้ำย่อยขึ้นมาไม่ได้ คือลำไส้ใหญ่นั่นเอง ในลำไส้ใหญ่ไม่มีการผลิตน้ำย่อย เพราะอาหารจะถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ที่ลำไส้เล็กก่อนจะส่งผ่านมาที่ลำไส้ใหญ่
ว้าว เปล่งประกายช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ น้องผีเสื้อจะต้องปลื้มและได้สัมผัสถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของเราแน่ๆ <laughs> เออแต่ก่อนอื่นจะต้องทำให้ดีกว่านี้ก่อนทำเป็นแหวนสวยๆสักวงน่าจะดีโอ้ยต้องรีบจัดการแล้ว
โอ้โหวิบวับโอ้โหอะไรเนี่ยมันสุดยอดมากนี่มันคือลูกกวาดเม็ดโตนี่นาแถมยังสวยมากด้วยนะเนี่ยอุ้ยน่ากินจังเอ๊ะ แต่ของใครกันเนาะ คงไม่มีเจ้าของหรอกเนาะว่าแล้วก็อ๋ออ๋ออ๋ออืมโอ้โอ้ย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 ไม่เห็นหวานเลยหูแข็งมากด้วยโอ้ยเจ็บฟันนะเนี่ยโอ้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 ยเจ็บฟัน
อ้าวเฮ้ยทำอะไรนะ
โอ้
คายออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เออเออ
หายไม้โอ้ยโกรธเฮ้ยกินไปได้ยังไงไม่ได้เรื่องเลยนะแกเฮ้ยเอามาเอาคืนมา
โอ้ยกลัวแล้ว โอ้ยปวดท้องจังเลยโอ
เฮ้ย
้ ยโอ้
เฮ้ยนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะแกเนี่ยมันไม่ใช่ของกินกินเข้าไปก็ต้องเจอแบบนี้แหละเอานี่
ยังไงยังไงเร็วๆโอ้ ได้เหรอเอา
กินน้ำซะ
นุ่ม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 
ผลไม้ด้วยนี่
นุ่ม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 โอ้ได้ผลเร็วเกินคาดนะอู้ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับนะครับโอ้ไม่ไหวแล้วไปแล้วก่อนนะ
ดีมากด่วน เฮ้ย
ค่อยชั่วนี่ครับหัวหน้าได้คืนมาแล้วครับผม
ทำไมเหมือนไม่อยากได้แล้วยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยมันสีแล้วก็กลิ่นอ๋อมาเหม็นโอ้ย
อวัยวะในร่างกายของเราถึงเรารู้ว่ามันมีอยู่แต่เราก็ไม่เคยเห็นของจริง
แต่วันนี้เราได้พี่หมูใจดีส่งอวัยวะมาให้เราหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ให้เราได้มาสำรวจดูกัน
งั้นเราไม่รอช้าแล้วสำรวจกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
กระเพาะอาหาร
ดูจากภายนอกสิ
เรียบครับเรียบมากนุ่มด้วยครับ
ลำไส้เล็ก
โอ้โห
ว้าว
มันเป็นก้อนๆนะครับนิ่มๆนะครับ
ที่ ใช่ไหมนิ่มโอ้โหยาวเฟื้อยขดไปขดมาเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อุ้ยแข็งๆแล้วก็ขรุขระนะครับเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
ครับ
ผ่านนะ
พาเลย อุ้ย
ปึ๊บ โอเค ไอ้กระเพาะจะหนามากเลยเพราะว่าในกระเพาะเป็นกรดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นถ้ามันไม่หนาเนี่ยกรดมันก็จะย่อยกล้ามเนื้อหมดมันก็ต้องหนาแข็งแรง
อ๋อก้อนใหญ่เลย นอกจากมันนิ่มมันก็น่าจะผ่าง่ายอะครับ
ใช่
มีอะไรเหนียวๆด้วย
มันคือผนังของลำไส้เล็กหมดเลย
มันคืออะไรฮะ
จะเรียบๆมาลำไส้ใหญ่
อุ้ยอะไรอะ
เราเจอเศษกากอาหารเพียบเลยที่มันไม่ย่อย
กากอาหารใช่
แล้วข้างในเป็นไงนิ่มไหม
นิ่มมากเรียบนุ่มด้วยครับส่วนข้างนอกเนี่ยแข็งขรุขระหมดเลยครับ
เรียบ เราได้สำรวจดูกระเพาะแล้วก็ลำไส้ไปแล้วนะครับต่อไปเราจะมาดูการขยายตัวของกระเพาะกันบ้างครับ
นี่คือกระเพาะแบบเดียวกันที่เมื่อกี้เราผ่ากันไปนะครับเดี๋ยวพี่ข้าวจะลองใส่น้ำนะครับ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ โอ้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่ากระเพาะจะขยายได้มากขนาดนี้
พี่ข้าวนะนึกถึงตอนที่ไปกินบุฟเฟ่ต์เลยอะครับตอนที่เราอิ่มมากๆเนี่ยกระเพาะเราอะคงขยายใหญ่แบบนี้เลยอะครับ
ฮะงั้นก็แปลว่ากระเพาะพี่ข้าวก็คงใหญ่กับพอๆกับกระเพาะพี่หมูสิครับ
อืม ก็ไม่แน่นะครับฮีโร่ อาหารหลากหลายที่เรากินเข้าไปนั้นเมื่อถูกบดเคี้ยวย่อยให้เล็กลงในเบื้องต้นแล้วจะถูกส่งมาพักไว้ที่กระเพาะอาหารเพื่อทำการย่อยให้เล็กลงไปถึงระดับโมเลกุล โดยอาหารจะถูกย่อยในกระเพาะอาหารนาน 30 นาทีถึง 3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารนั้นๆ โดยปกติแล้วกระเพาะที่ไม่มีอาหารของคนเราจะมีปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่สามารถขยายได้ถึง 500 ถึง 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ 10 ถึง 40 เท่าเลยทีเดียว โดยในกระเพาะอาหารจะมีสภาวะเป็นกรดประมาณ pH 2-3 ซึ่งเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการทำงานของเอนไซม์และน้ำย่อยต่างๆนั่นเองครับ
เราได้เห็นและสำรวจอวัยวะบางส่วนกันไปแล้ว
แต่อวัยวะเหล่านั้นมีการจัดเรียงตัวยังไงแล้วเชื่อมต่อกันยังไงเรามาทบทวนความทรงจำกันสักนิดดีกว่ากับการทดลองนี้เลยครับ เอานี้มาทำปากก่อน
ได้เลยครับ
ปิดเลย
ปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับระบบทางเดินอาหารจำลอง
และที่อยู่ในบีเกอร์นี้นะครับคือตัวแทนของน้ำและก็อาหารที่เรากินเข้าไปครับเดี๋ยวเรามาดูการเดินทางของอาหารผ่านอวัยวะต่างๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จากการทดลองจะเห็นว่าอาหารที่เรากินจะถูกกลืนลงสู่หลอดอาหารเคลื่อนต่อไปยังกระเพาะอาหารเพื่อทำการย่อยเชิงเคมี แล้วไปต่อยังลำไส้เล็กเพื่อย่อยให้สมบูรณ์ และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย จากนั้นจึงถูกส่งต่อไปยังลำไส้ใหญ่ และสุดท้ายกากอาหารที่เหลือก็จะถูกขับออกมาทางช่องทวารหนัก ซึ่งในความเป็นจริงกระบวนการทั้งหมดต้องใช้เวลาหลายนาทีจนถึงหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จสิ้น ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรากินเข้าไป และการบดเคี้ยวเพื่อย่อยอาหารในส่วนแรกที่ช่องปากของเราด้วยครับ
ได้เวลามาช่วยกันตอบคำถามแสนสนุกแล้ว ฉันอยู่ในช่องปาก ฉันคือส่วนแรกๆที่ช่วยในการย่อยอาหารโดยผลิตของเหลวอย่างหนึ่งออกมา ฉันมีหน้าที่ในการผลิตน้ำลาย ใช่แล้ว ฉันก็คือต่อมน้ำลาย ฉันผลิตน้ำลายออกมาคลุกเคล้ากับอาหาร เพื่อให้ง่ายต่อการกลืนและเคลื่อนผ่านไปยังส่วนต่อไป ในน้ำลายยังมีเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ย่อยอาหารจำพวกแป้งด้วย มาต่อกันอีกหนึ่งคำถามละกัน ฉันเป็นช่องแคบๆยาวๆ ฉันอยู่ส่วนท้ายๆของระบบทางเดินอาหาร ฉันมีหูรูดที่ทำหน้าที่ปิดกักอาหารไว้ ฉันอยู่ต่อจากลำไส้ใหญ่ ฉันก็คือ ช่องทวารหนัก เป็นช่องแคบยาว 2.5 ถึง 3.5 เซนติเมตร อยู่ต่อจากลำไส้ใหญ่ ฉันคือตัวเชื่อมระหว่างระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่าย ฉันมีหูรูดซึ่งประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลาย ซึ่งทำหน้าที่ปิดกักอาหารไว้
ระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารมีความสำคัญสำหรับร่างกายเรามากๆเลยนะครับ
จริงๆแล้วนะครับเวลาที่เราจะกินอะไรนะครับเราต้องค่อยๆกินนะครับอย่ารีบเคี้ยวรีบกลืนต้องค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับแล้วก็ครบทุกมื้อด้วยไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเราจะได้ไม่ปวดท้องแล้วก็เป็นโรคกระเพาะครับ
ได้เลยครับพี่ข้าวและหลังจากนี้ฮีโร่จะกินผักผลไม้เป็นประจำด้วยนะครับจะได้รับวิตามินท้องไม่ผูกด้วย
นอกจากท้องผูกแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรามีอาการท้องร่วงท้องเสียที่เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารเนี่ยก็น่ากลัวแล้วก็อันตรายไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะนอกจากทำให้เราปวดท้องท้องเสียแล้วเนี่ยเรายังมีไข้อีกนะ
โอ้แค่คิดก็น่ากลัวเลยนะครับเนี่ยแล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงครับจากการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร
ก็ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เราทานอาหารที่สะอาดถูกสุขลักษณะแล้วก็อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือทุกครั้งนะครับก่อนที่จะรับประทานอาหารเนี่ยก็ช่วยได้มากเลยละครับ
แต่ถ้ามีอาการรุนแรงเราก็ควรไปพบแพทย์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับอย่าชะล่าใจไปนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกินฮอทดอกประจำปี เพื่อหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของที่สุด ผู้เข้าแข่งขันปีนี้รับรองไม่มีใครยอมใครแน่ๆ ตัวแรกไม่ใช่ใครที่ไหน พี่พึ่งสุดเท่ผู้เก่งกาจ
พร้อมพร้อม
และมั่นใจว่ากระเพาะแข็งแกร่งกว่าเหล็กใน
พุงใหญ่แล้วก็ก้นใหญ่ด้วย
ต่อมาคือพี่ด้วงสุดล่ำกระเพาะแข็งแกร่งดุจหินผา ต่อมาเลยครับ พี่หัวเสา ปากใหญ่ ฟันคม ฟาดเรียบแน่นอน สุดท้าย พี่ตาเยอะ ที่ขอบอกว่ากระเพาะก็เยอะไม่แพ้ตาฟาดเรียบทุกจานแน่นอน
เรื่องกินขอให้บอกครับขอให้บอกโอ้โหพร้อมพร้อมพร้อมอยู่แล้ว
เอาละครับ อย่ารอช้า เริ่มการแข่งขันกันดีกว่า
งั้น อร่อย เฮ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ๋อ
เริ่มไม่ทันไร พี่ดวงก็ยกธงขาวยอมแพ้ไปแล้วครับ แบบนี้ผู้ที่เหลือก็เข้าใกล้ชัยชนะขึ้นมาแล้วนะครับ
กินเท่าไหร่ก็ไม่ลดเลย
โอ้โห
น็อกน็อก
พี่สาวยัดอาหารเยอะเกินไป จนหงายหลังล้ม อาหารตกพื้นถูกปรับแพ้นะครับ แต่ท่าทางจะไม่จบง่ายๆนะครับ เพราะที่เหลืออีกสองก็แข็งแกร่งสูสีกันมากๆ ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลย ผลจะเป็นยังไง ใครจะชนะกัน
โอ้ยเป็นอ๋อหายใจไม่ออกก็กิ้งดีกว่าโอ้ย
แล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วครับ พี่พึ่งกระเพาะเหล็กครับ
ไม่ไหวแล้ว